มาปู่ย่าตายายมาร่วมกันร่วมกันอวยพรเร็ว
ครับตอนนี้เป็นรอบ สำคัญครับคือรอบของการเซ่นดอกหมากนะครับ เซ่นดอกหมาก
เอาเร็วเร็วเร็วมาร่วมกันอวยพร
ทุกคนก็เตรียมช่อดอกหมากไว้นะครับ
เอาพอแล้วไม่ต้องเอาอะไรแล้วไม่ต้องเอา วันนี้วันดีมาร่วมรับรู้
ครับเซ่นดอกหมากรอบที่หนึ่งครับกว้างแล้วนะครับกว้างไปใส่บ่าวสาวนะครับ
พอพอเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด ดอกหมากยังอีกสองรอบนะครับใจเย็นนะครับใจเย็นเดี๋ยวไม่พอ เยอะหน่อย เดี๋ยวรอเยอะหน่อยเดี๋ยวหลังจากเสร็จพิธีแล้วจะมีดนตรีคณะ เลกายร่วมด้วยนะครับหลังจากเสร็จพิธีก็มาเต้นรำวงกันเลย รอบสองรอบสองเต้น รอบสองรอบสอง นะครับ มีทั้งของหวานของคาวให้พ่อแม่พี่น้องมารับเอา
แล้วก็ซัดไปที่คู่บ่าวสาวนะครับเส้นดอกหมากรอบที่สอง
พอแล้วเก็บไม่ต้องเอาแล้วเก็บ พอ รอบสุดท้ายรอบที่สาม เอาเทรอบก่อนเอาเทรอบก่อนเอาเทรอบตรงนี้แหละเทตรงนี้แหละ
ต่อไปเป็นการเส้นดอกหมากรอบที่สามนะครับ
ยกเลยเอาพร้อมกันเอารอบที่สามรอบสุดท้ายแล้ว
เดี๋ยวจะเทร่องรอบที่สองให้หมดก่อนนะ
ดอกหมากที่อยู่ในมือ เอ้าเอาตรงไหนอีกอ่ะ
ต่อไปเตรียมอุปกรณ์ เส้นดอกหมากรอบที่สาม
เอ้า
เส้นดอกหมากรอบที่สาม
ที่วางเป็นหมอเอาหมอมาปลาใครก็แล้วแต่ที่อยู่ตรงนี้ก็ให้ลูกหลานทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรืองนะครับประกอบอาชีพอะไรก็ขอให้มั่นคงร่ำรวย รอบเลย นี่แหละเอาหมดก่อน
ครับตอนนี้ก็
เก็บทูบก่อนเร็ว
เลื่อน
เดี๋ยวแม่ประกายจะถูกทูบ
เครื่องไหว้นะครับเลื่อนเครื่องไหว้ เก็บธูปนะเก็บธูป
เก็บทูบก่อนเลยเก็บทูบให้หมดเลย แล้วเอาไปเทป่ะ เข้าผู้แก่ที่มาไม่ได้ด้วย นะครับเอาลูกหลาน
ครับก็จะเตรียมพิธีต่อไปนะครับ
ไม่เราก็ให้มาเกินสิ นับทำไมเขาให้เกินแล้วอ่ะ สำหรับคู่แรกก็คือพ่อแม่ของฝ่ายเจ้าสาวนะครับแล้วขั้นต่อไปก็คือพ่อแม่ของฝ่ายเจ้าบ่าวให้มา
ครับพิธีนี้ก็จะเป็นพิธี นำโชคนะครับโรยถั่วโรยงาให้กับบ่าวสาว
นะครับโรยถั่วโรยงาเพื่ออวยพรให้กับคู่บ่าวสาวในวันนี้นะครับ นะครับซื้อนะครับลงมา
ครับก็พ่อแม่ของเจ้าสาวนะครับ
ก็ เจ้าบ่าวนะครับพ่อแม่ของเจ้าบ่าวอยู่
เรวัตกับอุ้มแตงก็โรยถั่วโรยงา
พ่อแม่ของ
ให้แล้วนะครับ ครับพ่อแม่บ่าวสาวนะครับจากสกลนคร
พ่อแม่เจ้าบ่าวก่อนแล้วที่เหลือก็เดี๋ยวญาติพี่น้องก็ค่อยๆวนมาเลยนะครับวนแคบนิดนึงวนมาได้เลยนะครับ
แต่ว่าทั้งคู่นั้นมาทำงานอยู่กรุงเทพแล้ว
นะครับท่านที่เดินทางมาไกลจากสกลก็เหนื่อยนิดนึงถ้าท่านเดินทางมาจากกรุงเทพก็สบายนิดนึงนะครับหลังจากเสร็จแล้วก็ลงไปพักผ่อนนะครับหาอาหารทานกันนะครับ
ครับก็ อธิษฐานนะครับโรยถั่วโรยงาให้กับ
ทางแม่ครัวได้เตรียมไว้แล้วแม่ประกายพี่ใหญ่ป้าใหญ่พอหน่อยแม่ประกองเลย
คู่บ่าวสาว อันนี้ก็ญาติทางเจ้าสาวนะครับ
มาอวยพรให้หลานหน่อยไม่ต้องว่า ใครจะยกอะไรไปก็ยกไปเลยวันนี้ได้ตังค์เยอะแล้วนะครับตังค์ที่นี่ให้เยอะแล้วอาหารหายได้มาหน่อยเอาแม่ประกองแม่ประกาย
ทางพ่อเจ้าสาว นี่พ่อย่า
แม่ลึกแม่เอ้ยกำไรแล้วเดี๋ยวก็เข้าทีหลังได้เอาเข้ามาเลยครับเข้ามาเลย เอานะครับ จะให้ผู้บังคับเจริญงอกงามเหมือนถั่วงาที่เขาเพาะง่ายเหมือนข้าวเปลือกที่ไปทางไหนก็งอกเจริญงอกงามเพราะฉะนั้นก็เป็นประเพณี เอายังมีทาง เอาที่จำได้มาแม่ประกองมาโรยเลย ป้าใหญ่นะครับเป็นป้าใหญ่ของฝ่ายเจ้าสาวนะครับเป็นแม่ครัวใหญ่อยู่ที่นี่อาหารไม่อร่อยไม่ต้องพูดเรื่องอาหาร
ป้าใหญ่ประภัยหรือประกองนะครับ
เอาญาติพี่น้องอีกหลายคน
โรยถั่วโรยงา
ผู้ใหญ่ เจ้าสาว ที่นึกได้ เป็นสาวกันทั้งหมดเหลือแต่แก่ๆก็เลยจำกันไม่ได้ เอามาญาติพี่น้องมาโรย โรยแดงเข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้ามาเลยมีการอวยพรเข้ามาเลยใกล้ๆเลยเราทำมาค้าขึ้นประกอบอาชีพเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับก็จะได้มาเชิญเลยครับมา เชิญเลยครับทางพี่ป้านะอา นะครับทางเจ้าสาวน่าจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีนะครับเดี๋ยวเชิญเลยครับ นะครับเดี๋ยว นะครับเดี๋ยวหนึ่งรอบนะครับ
ป้าอวยพรให้ลูกหลาน
มาอวยพรด้วยโรยแล้วอวยพรด้วย แกะแล้วก็ให้เจ้าบ่าวสวมให้ไม่ต้องไปเอากราบเลยครับ รับมือพนมเอากราบเลยกราบเลย กราบเลยไม่ต้องแม่ กราบ ไม่เป็นไรเขาต้อง แล้วก็คล้องสร้อยแล้วก็ เหลืออีกเส้นหนึ่งให้เจ้าสาวใส่ให้เจ้าบ่าว
เฮ้ยใส่เพชรบ้างวะ พูดให้ถูกนะ
เจ้าสาว เนี่ยจะคืนก็เอาคืนลงใส่ให้ก่อนคนเห็น
ครับเสร็จพิธีของการสู่ขอนะครับ